อำเภอสารภีค่ะ มืดมืดฟ้าร้องคลืนคลืน ต้องรีบเก็บผ้าเก็บเนื้อ <laughs> ต้องรีบเก็บผ้าเก็บเนื้อค่ะ นี่ค่ะ หนีหมดเลย ทั้งแมลงวันทั้งยุง คืออันนี้เราจะเราหมักเพื่อที่จะกินอีกหลายวันค่ะ ไม่ใช่หมักเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้นะคะ เอ่อที่เราจะทำขายคือหมักประมาณ ไม่เกินชั่วโมงอะค่ะ หมักแล้วก็เคี่ยว ให้เปื่อย มันปิต้าที่เมืองนอกนี่เขาจะมีเครื่องหมุนหมุนหมุน มันเปลืองไฟค่ะ เปลืองไฟและร้านเล็ก ร้านเราเล็กร้อนด้วย เราก็เอาเครื่องออกหมดเลย ทั้งเครื่องหมุน ทั้งเครื่องอบขนมปัง ขนมปังเราก็อบในกระทะเอาหอมดี ทุนค่าไฟไปตั้งหมื่นกว่า เราก็ทำในกระทะเอา <laughs> อร่อยดีเสียอีก <laughs> ปิต้าเราดังนะ ปิตาปาชา <laughs> ปาชา ปาชาคือภาษาเลบานอน ปาชาแปลว่า Prince เหรอคะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อน สบายมาก อยากจะเป็นแม่ค้าอีกครั้ง ชีวิตจะเริ่มต้นตอนอายุเจ็ดสิบซะละมั้ง ตอนแรกว่าจะเริ่มต้นตอนอายุหกสิบ ตอนนี้ก็จะ ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วค่ะ ได้ ได้เจ็ดร้อยแล้วค่ะ <laughs> ได้เจ็ดร้อยแล้ว อุ้ย ก็ยังไม่ซื้อ ไม่พอซื้ออาหารให้ลูกเลย อาหารลูกพันกว่า กระสอบเล็ก สิบกิโล หกร้อยยี่สิบแล้วค่ะ อืม โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ